สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โปรดประทานผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้นายธนพรสมศรี เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา สกสค อัญเชิญไปถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสที่วัดไตรมิตรฝ่ายธรรมยุต ตำบลเขาพระนอน อำเภอตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่วัดไตรมิตรฝ่ายธรรมยุตบ้านหนองแวง หมู่สาม ตำบลเขาพระนอน อำเภอตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โปรดประทานผ้าพระกฐิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้นายธนพรสมศรี เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา หรือสกสค อัญเชิญไปทอดถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสที่วัดไตรมิตรฝ่ายธรรมยุต ตำบลเขาพระนอน อำเภอตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายประเสริฐบุญเรือง รองเลขาธิการ คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา อดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นางสิริพรพิมพนิษฐ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สกสค จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สกสค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางวันเพ็ญเศรษฐรักษา ที่ปรึกษารัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสันติจตุพันธ์ นายอำเภอตลาด คณะกรรมการ ส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สกสค จังหวัดกาฬสินธุ์ และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำชุมชน ประชาชน เข้าร่วมภายในงาน และร่วมถวายปัจจัย เพื่อบูรณะศาลาการประเรียน เป็นเงินจำนวน ห้าแสนเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท ด้านนางสิริพรพิมพนิษฐ์ ผู้อำนวยการ ส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือสกสค จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โปรดประทานผ้าพระกฐิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้นายธนพรสมศรี เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือสกสค อัญเชิญมาทอดถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสที่วัดไตรมิตรฝ่ายธรรมยุต ตำบลเขาพระนอน อำเภอตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ทั้งนี้เพื่อสืบสานและต่อยอดบวรพระพุทธศาสนา หลังเทศกาลออกพรรษานำปัจจัยทายทานทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยที่วัดไตรมิตรดังกล่าว ขณะนี้กำลังดำเนินการซ่อมแซมหลังคาศาลาการประเรียนที่ชำรุด นางสิริพรกล่าวว่า เพื่อการมีส่วนร่วมในการทำบุญกฐินประทาน โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในครั้งนี้ นายธนพรสมศรี เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา หรือสกสค จึงได้นำบุคลากร ในจังหวัดกาฬสินธุ์และจากหลายจังหวัดเดินทางร่วมทำบุญกับส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นท้องที่ประชาชน ผู้มีจิตศรัทธา โดยร่วมบริจาคปัจจัยตามกำลังทรัพย์ ถวายแด่พระสงฆ์และวัดไตรมิตร เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ต่อยอดบวรพระพุทธศาสนา และบำรุงเสนาสนะสถานภายในวัด ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจและใช้เป็นสถานที่ในการประกอบงานประเพณีทางพุทธศาสนาของพุทธศาสนิกชนสืบไป
ห้าพันหนึ่งร้อยบาท จึงประกาศเพื่อภิกษุสงฆ์ทั้งปวง อุบาสกรวมเป็นเงิน หนึ่งพันบาท ถวายพระอปโล